ใครกำลังวางแผนไปเที่ยวจีน หรือกำลังจะบินกันอยู่แล้วเนี่ยหยุดดู power bank ตัวเองกันก่อน ไม่งั้นโดนยึดทิ้งหมดครับ คือเขาประกาศมาสักพักแล้วครับ หลายคนน่าจะเห็นแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เห็นนะครับ มีผลบังคับใช้นี่ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกแปด นะครับ power bank ที่จะขึ้นเที่ยวบินในประเทศจีนได้ต้องมีสัญลักษณ์นี้ครับนี่ครับ สาม ซี หรือว่า CCC ผมอ่านอัปเดตในกลุ่มเที่ยวจีนนะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้พก power bank แบบมี CCC ไป แต่ว่าบางสนามบินเนี่ยไม่โดนยึดครับ แต่เขาบอกว่าบางสนามบินเนี่ยเขาโดนเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจทุกคนเลยครับพลิกดู power bank ของทุกคนครับ แต่เขาเตรียม CCC ไปด้วย เออ ก็เลยไม่โดนยึดครับ เอาเป็นว่าเอาให้มี CCC ดีกว่าจะได้อุ่นใจได้ power bank ตัวนี้ใช้ได้ครับ เพราะว่ามีทั้ง CCC แล้วก็ มอกเลย เป็นของแบรนด์ Vinko ครับ รุ่น วี สิบ ตัวนี้ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์อาวครับ แล้วก็ให้สายถักมาด้วย มีทั้งหัวแบบ Lightning แล้วก็แบบ Type C ไม่ต้องพกสายครับ ได้ทั้ง iPhone Lightning และ Samsung พร้อมกันเลย รองรับ พี ดี สามจุดศูนย์ ชาร์จเร็ว ยี่สิบสอง วัตต์ สายชาร์จพอใช้เสร็จเนี่ยเราก็เก็บได้แบบนี้ครับ เป็นสายห้อย รวมถึงมีจอเปอร์เซ็นต์บอกความจุแบต และมีช่องให้เสียบสายชาร์จเพิ่มอีก สอง พอร์ต ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์อาวนะครับ เหลือๆเลยแล้ว power bank ตัวเนี้ยมีทั้ง มอกแล้วก็ CCC ครับ ไปเที่ยวจีนมีตัวเนี้ยสบายใจได้ครับ พิกัดแปะไว้แล้วจัดเลยครับ